คือหมู่บ้านเด็กดีนะครับ ที่นี่มีของเล่นนะครับ ของที่ ที่พุทธมณฑลนะครับ ผมไปเล่นกันแล้วนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปเลยไปเล่นกองเล่น
ที่นี่คือสนามเด็กเล่นพุทธมณฑล ตรงนี้น้ำท่วมเกือบสองเมตรนะ อยู่ติดน้ำมา เสียหายหมด <laughs> นี่กำลังบูรณะ ตัดต้นไม้เจ้าหน้าที่กำลังตัดต้นไม้ซ่อมแซม นะสนามเด็กเล่นท่วมหมดเลยไม่เหลือเลยเพราะว่าสูงน้ำท่วมสูงมาก นี่นี่พุทธมณฑลสนามเด็กเล่นพุทธมณฑล พังหมด พังหมด